เคสนี้นะครับ FC เพจอุดมศักดิ์ประกันภัยครับโทรมาปรึกษาครับเขาบอกว่ารถเขาเนี่ยยังไม่เก่าเลยครับประมาณ 11 ปีนะครับ 12 ปี แต่เขาเนี่ยต้องการอยากที่จะทำประกันชั้น 1 อยู่ครับคำถามครับเขาก็เลยถามว่าสามารถทำประกันชั้น 1 ได้ไหมอุดมศักดิ์ประกันภัยนะครับตอบอย่างมั่นใจเลยครับมีครับพี่ <laughs> อยากได้แบบไหนนะครับบอกได้เลยครับผมจัดให้ครับไม่ว่าจะเป็นแคมเปญไหนมีงบเท่าไหร่นะครับต้องการแบบไหนผมให้คำปรึกษาฟรีครับตรงนี้ในแคมเปญของประกันชั้น 1 ตัวนี้นะครับเบี้ยเริ่มต้นที่ 7,500 ครับไม่แพงครับถูกมากสำหรับประกันชั้น 1 นะครับจะคุ้มครองทุนรถเรานะครับ 100,000 บาทครับก็คือค่าซ่อมรถของรถคันเรานะครับ 100,000 บาทแต่ในกรณีที่ไปเฉี่ยวชนรถคนอื่นนะครับหรือว่าทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยตรงนี้นะครับคุ้มครองถึง 2,500,000 บาทหรือนะครับในกรณีที่ไปชนคนเสียชีวิตนะครับตรงนี้ครับในกรมธรรม์เนี่ยคุ้มครองคนละ 500,000 บาทและสูงสุด 10 ล้านบาทต่อ 1 ครั้งในส่วนของค่ารักษาพยาบาลคนในรถเรานะครับจะมีค่ารักษาพยาบาลให้คนที่อยู่ในรถนะครับคนละ 100,000 บาทและข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากครับประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานะครับ ตรงนี้นะครับจะมีวงเงินสูงถึง 300,000 บาทครับสำหรับแคมเปญนี้นะครับมีข้อแม้เดียวครับก็คือมีค่าส่วนแรก 3,000 บาทสำหรับประกันชั้น 1 แคมเปญนี้นะครับเบี้ยเริ่มต้นที่ 7,500 บาทครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับถ้าท่านไหนอยากได้ประกันชั้น 1 ตัวนี้นะครับให้ทักแชทหรือโทรติดต่อมาหาอุดมศักดิ์ประกันภัยนะครับตรงนี้ครับผมให้คำปรึกษาฟรีครับด้วยความห่วงใยวันนี้นะครับถ้าคุณอยากมีที่ปรึกษาส่วนตัวด้านประกันภัยรถยนต์หรือพรบนะครับ จะทำประกันครั้งใดให้ติดต่อมาหาผมครับอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ที่นี่เราคือทีมงานมืออาชีพครับศรีกรุงโบรกเกอร์เราไม่แข่งขันแต่เราแบ่งปันครับ